วันนี้ ผมไปเดินตลาดนัดมา ผมเห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่ง เดินจูงมือเข้ามาในตลาด ในมือถือขันสแตนเลส และไม้เท้า สะพายลำโพงเก่าๆ ร้องเพลงที่ผมไม่คุ้นเคยมาก่อน ผมอยากรู้ว่าคนตาบอดเขารักกันยังไงนะ ผมจึงเดินเข้าไปหา และถามฝ่ายหญิงว่า คุณรัก แฟนของคุณตรงไหน ฝ่ายหญิงบอกว่า เขารักกันที่ จิตใจของฝ่ายชายไม่ใช่ที่ฐานะ คุณจับมือกันแบบนี้ทุกวันเลยครับ ฝ่ายชายตอบว่า ทุกวันเราจะจับมือกันตั้งแต่ออกจากห้อง จนมาถึงตลาด แล้วก็เดินกลับห้องเราจับมือกันไม่เคยปล่อย แล้วก็ผมไม่เคยกลับบ้านดึกเลยนะครับ ผมถามเขาว่า รายได้แต่ละวันเป็นยังไง เขาบอกว่ารายได้ไม่มาก แต่พอเลี้ยงชีพ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เราลองมองดูตัวเราเองนะครับ เราสวยหล่อ กับมองไม่เห็นกันและกัน กับเรียกร้องกันมากขึ้น เราเห็นแต่สิ่งที่บกพร่องของอีกฝ่าย แล้วก็เรียกร้อง กับมองไม่เห็นจิตใจของกันและกัน มันจะดียังไง ถ้าเราลอง หลับตา แล้วจับมือ คนรักของเรา แบบไม่ปล่อย ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน เราจับมือเขา ไม่ได้ดูที่ การแต่งกายของเขา หน้าตาของเขา ฐานะของเขา เราจะจับมือเขาได้ไหม เหมือนคู่รักที่ผมเจอในตลาดนัด เราจะมองเห็นเขา ด้วยหัวใจ ไม่ได้มองเห็นด้วยสายตา แล้วคุณก็จะมีความสุข ทุกๆวัน กับคนที่คุณรัก เหมือน คู่รักในตลาดนัด ที่จับมือกันทุกวัน แม้นไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน